ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลเล็งจ่าย 35 ล้านปอนด์แลกดึงตัวบรูคร่วมทัพ หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวว่ากำลังเล็งที่จะยอมจ่ายเงิน 35 ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวเดวิดบรูคของบอร์นมัธมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เดอะเชอรี่บอร์นมัธต้องตกไปเล่นในเวทีเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้า ส่งผลให้มีรายงานข่าวออกมาว่านักเตะแกนหลักหลายๆคนของสโมสรนั้นจะต้องย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยหนึ่งในนั้นก็คือเดวิดบรูคกองกลางตัวทำเกมทีมชาติเวลส์ซึ่งถูกโยงเป็นข่าวย้ายทีมมาอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดได้มีรายงานข่าวมาว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นพร้อมที่จะจ่ายเงินถึง 35 ล้านปอนด์ในการดึงตัวมิดฟิลด์รายนี้มายังถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงฤดูกาลหน้า สำหรับเดวิดบรูคกองกลางวัย 23 ปีย้ายจากสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมบอร์นมัธเมื่อ 2 ปีก่อนด้วยค่าตัว 12 ล้านปอนด์ซึ่งในปีแรกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนที่เจ้าตัวจะมาได้รับบาดเจ็บหนักในช่วงก่อนเริ่มต้นฤดูกาล 2019-2020 และเพิ่งจะสามารถกลับมาลงสนามได้ในช่วงปลายของฤดูกาล โดยเชื่อว่าเจอร์เกนคล็อปนั้นกำลังมองหามิดฟิลด์รายใหม่มาร่วมทัพหลังจากที่พวกเขาตัดสินใจปล่อยอดัมลาลาน่ามิดฟิลด์จอมเก๋าออกจากทีมไป และยังมีรายงานข่าวอย่างต่อเนื่องว่าเซอร์ดันชากิลี่ปีกชาวสวิตเซอร์แลนด์นั้นอาจจะเป็นนักเตะอีกรายที่ต้องแยกทางกับสโมสรในเร็วๆนี้ สื่อเผย 3 ทีมล่าตัววิลสันแต่ลิเวอร์พูลตั้งราคาเอาไว้โหดเลยทีเดียว จากเดิมแล้วแฮร์รี่วิลสันมิดฟิลด์ดาวรุ่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นได้รับความสนใจจากสโมสรลีดยูไนเต็ดและนิวคาสเซิล แต่ล่าสุดทางด้านของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันกลายเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ร่วมเจรจาเพื่อคว้าตัวโดยที่หงส์แดงนั้นตั้งค่าตัวเอาไว้มีราคาสูงพอตัวเลยทีเดียว Daily Mail สื่อจากประเทศอังกฤษได้รายงานข่าวล่าสุดว่าสโมสรนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนั้นเป็นอีกหนึ่งทีมที่อยากจะได้ตัวแฮร์รี่วิลสันเด็กปั้นของหงส์แดงลิเวอร์พูลเข้ามาร่วมทีมเช่นเดียวกับทางลีดยูไนเต็ดทีมน้องใหม่และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ตกเป็นข่าวมาแล้วก่อนหน้านี้ โดยสื่อเจ้าเดิมระบุว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น จะไม่ยอมรับข้อเสนอขอยืมตัวแฮร์รี่วิลสันจากทีมใดโดยเด็ดขาด โดยลิเวอร์พูลนั้นตั้งใจจะขายขาดออกจากทีมเท่านั้นและได้ตั้งค่าตัวของแฮร์รี่วิลสันเอาไว้ที่ 20 ล้านปอนด์ สำหรับวิลสันนั้น เมื่อฤดูกาลก่อนเขาได้ถูกปล่อยให้กับทางบอร์นมัธยืมตัวไปใช้งาน และทำไปได้ 7 ประตูจากการลงสนาม 31 เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อีกทั้งเจ้าตัวยังเคยออกไปหาประสบการณ์กับครูเฮาและดาร์บี้เคาน์ตี้มาแล้วอีกด้วย โดยแฮร์รี่วิลสันนั้นเป็นนักเตะที่มีทีเด็ดในเรื่องของการยิงไกลหน้ากรอบ รวมไปถึงการยิงฟรีคิก ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมานั้น วิลสันก็เป็นคนที่ทำประตูจากลูกฟรีคิกให้กับทางบอร์นมัธอีกด้วย แต่สถานการณ์ของเขากับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า ดูแล้วคงจะเป็นเรื่องยากที่เจ้าตัวจะสามารถเบียดแย่งตำแหน่ง 11 ตัวจริงกับนักเตะชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลได้ ทำให้เจ้าตัวกำลังมองหาสโมสรใหม่ที่จะสามารถให้โอกาสในการลงเล่นแบบต่อเนื่องได้ต่อไป และจะต้องเป็นการย้ายไปค้าแข่งกับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้น เชลซีหวังปาดหน้าลิเวอร์พูลยื่นซื้อเบนไวท์กองหลังไบรตัน สิงโตน้ำเงินครามเชลซีหวังใช้พลังเงินยื่นซื้อเบนไวท์ปราการหลังเนื้อหอมของสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนปาดหน้าลิเวอร์พูลที่กำลังให้ความสนใจเช่นกัน เดอะซันสื่อจอมเต้าข่าวของประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานว่าทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีต้องการที่จะปรับโฉมแนวรับเล็กน้อยสำหรับสู้ศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2020-2021 โดยเชลซีนั้นได้เล็งตัวเบนไวท์เอาไว้เป็นเป้าหมายและพร้อมที่จะขายอันโตนิโอ รูดิเกอร์เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเยอรมนีออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ รูดิเกอร์ก่อความผิดพลาดมากขึ้นในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเฉพาะในเกมรอบชิงชนะเลิศของศึก FA คัพที่เชลซีแพ้ต่ออาร์เซนอลไป1-2 จนทำให้เจ้าตัวอาจจะไม่ได้รับความไว้วางใจจากแฟรงค์แลมพาร์ดอีกต่อไป และมีโอกาสที่กองหลังชาวเยอรมนีรายนี้จะย้ายกลับไปเล่นในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมนีในประเทศบ้านเกิดช่วงซัมเมอร์นี้ โดยรายงานข่าวล่าสุดระบุว่าทางด้านของเชลซีนั้นพร้อมที่จะเสนอค่าตัวของเบนไวท์ให้สูงกว่าลิเวอร์พูลที่เตรียมจ่าย 20 ล้านปอนด์ให้กับไบรตันพิจารณา แต่อย่างไรก็ตามตัวเลขดังกล่าวเองก็อาจจะถูกไบรตันปฏิเสธอยู่ดีเพราะว่าทางด้านของลีดยูไนเต็ดทีมน้องใหม่พรีเมียร์ลีกที่เคยยืมกองหลังวัย 22 ปีรายนี้ไปใช้งานในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนั้น จนกลายเป็นตัวหลักที่พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีก ได้ยื่นข้อเสนอในการขอซื้อขาดมาแล้ว 2 ครั้ง แต่ก็ถูกปัดข้อเสนอทิ้งไปทั้งหมด โดยครั้งล่าสุดเชื่อว่าทางลีดยูไนเต็ดนั้นได้ยื่นข้อเสนอไปที่ 22 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ริโอ เฟอร์ดินานด์เชื่อลิเวอร์พูลจะโหดขึ้นแน่นอนถ้าหากได้ติอาโก้ร่วมทัพ ริโอ เฟอร์ดินานด์ออกมาแสดงความมั่นใจติอาโก้ อัลกันตาลาจะเป็นการเสริมทัพที่ดีสุดๆสำหรับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยกล่าวว่าติอาโก้นั้นเป็นจอมบัญชาการเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตยอดปราการหลังชาวอังกฤษ ออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าติอาโก้ อัลกันตาลากองกลางของสโมสรเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั้นจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน หงส์แดงตกเป็นข่าวกับติอาโก้อย่างหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมาหลังจากที่อดีตดาวเตะของบาร์เซโลนาต้องการย้ายออกจากทีมเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆบ้าง ขณะที่เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ชื่นชอบฝีเท้าของเขามานานพอตัวแล้ว และเมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวก็ยังให้สัมภาษณ์ในเชิงชื่นชมติอาโก้อีกด้วย โดยอดีตดาวเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลีดยูไนเต็ดได้เปิดเผยว่า เขาจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมเขาเป็นคนที่คอยบัญชาการเกมและเขาเป็นคนที่สามารถคุมจังหวะในการเล่นเกมได้ มันเหมือนกับว่าเขามีกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งเลยทีเดียว เขาสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าข้างหลังเขาจะเกิดอะไรขึ้นเขามองเห็นได้ทั่วทุกมุมและเขาเข้าใจถึงการผ่านบอลในทุกจังหวะ เขาเป็นนักเตะที่ฉลาดมากๆและสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยซึ่งนั่นเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเขาจะกลายเป็นนักเตะในฝันสำหรับลิเวอร์พูลเลย และติอาโก้เองก็เป็นนักเตะในประเภทที่ลิเวอร์พูลยังขาดอยู่ด้วย ริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังทีมชาติอังกฤษให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของพวกเรานั้นควรที่จะซื้อติอาโก้ อัลกันตาร่ามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้หรือเปล่า และถ้าหากซื้อมาคุณคิดว่านักเตะคนไหนควรจะถูกขายออกจากทีมไป อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเราอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวันวันละ3รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับและฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจคุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับขอบคุณครับ